สวัสดีครับท่านผู้ชม ชาวราศีกุมนะครับ ราศีกุมในปักแรกเดือนพฤษภาคม หกหก นี้ การเงินจะเป็นยังไงบ้าง ผมต้องพูดคำว่า congratulations นะ congratulations แสดงความยินดีกับชาวราศีกุม Aquarius ด้วยนะครับ Aquarius หรือ Aquarius นะ จากนี้ไปก็จะได้มีสตังค์ใช้กันสักทีนะครับ ชาวราศีกุม เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าดาวพระศุกร์ย้ายในวันที่ สาม พฤษภาคม ก็คือปักแรกของเดือนพฤษภานี้นะครับ ดาวพระศุกร์เดิมเนี่ยอยู่ที่ราศีพฤษภนะ รา ราศีพฤษภกับชาวราศีกุมนะ ก็อยู่ใน ในตำแหน่งที่เอ่อเรียกว่า fourth house นะ นะครับ ทาง ทางปรัชระทางโหราศาสตร์อินเดียเนี่ยก็ถือว่ามีความดีงามอยู่สำหรับ fourth house นะ พันธุบวะนะ นะ หรือยาติต่างๆ ก็มีความดีงามอยู่ มีความดีงามอยู่ แต่ว่าความดีงามเนี่ยมันต้องมีต้นแบบก่อนนะครับ พันธุบวะหมายถึงลูกนะ ลูกในสายเลือดนะ จะดีได้หรือเปล่าก็อยู่ที่ต้นแบบก็คือพ่อแม่นะครับ ในทางธุรกิจเนี่ย พันธุบวะยาตินี่หมายถึง การทำธุรกิจสำเร็จหนึ่งครั้งนะครับ หรือว่าหนึ่งชนิดหนึ่งแบบหนึ่งร้าน แล้วก็มีสาขาใหม่เพิ่ม มีการทำซ้ำ มีการเลียนแบบกันไป แล้วก็ดีงาม ขยายสาขาขายเหมือนกัน ขายด้วยวิธีเดียวกัน ยี่ห้อเดียวกันนะครับ ขายเปิดร้านขยายสาขาไปตรงโน้นตรงนี้ เนี่ยท่านผู้ชมนึกภาพออกนะ นี่เรียกว่าพันธุนะครับ แต่ว่าสภาวะพันธุถ้าต้นแบบมันไม่ดี มันพันธุออกไม่ได้ อ่า ต้นแบบไม่ดีมันขยายออกไปแล้วมันก็ขยายความไม่ดีไม่พร้อมไปด้วยกัน มันก็ไม่เป็นที่ตอบรับนะครับ ก็ถือว่าเป็นภพสภาวะที่ดี แต่มันมีเงื่อนไขตรงนี้แหละ ไอ้เรื่องต้นแบบนี่แหละนะครับ ที่ผ่านมาชาวราศีกุมต้นแบบมันมันไม่ค่อยจะได้เข้าจังหวะดวงดาวที่ดีเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เนี่ยดาวพระศุกร์ออกจากตำแหน่งพันธุต้น พันธุการขยายเนี่ยออกไปที่ Fifth House นะ ปุตตะบวะ Fifth House เมื่อดาวพระศุกร์ไปอยู่ Fifth House ปุตตะบวะ ซึ่งแปลว่าการรับคำสั่งนะ การออกคำสั่ง การสั่งงาน การสั่งให้ทำอย่างเงี้ยนะครับ การมีผู้ช่วย การมีลูกน้องมารับคำสั่งช่วยกันทำงานอย่างเงี้ย ก็เท่ากับว่า นะ เท่ากับว่า อยู่ในสภาวะที่เงื่อนไขเรื่องต้นแบบ เงื่อนไขเรื่องการทำความสำเร็จอย่างดีครั้งแรกอะไร ที่เราพูด ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ ไม่จำเป็นแล้ว นะ ปุตตบวะนี้นะครับ ไปอยู่กับดาวอังคาร อังคารเนี่ยเขายืนอยู่ปุตตบวะอยู่แล้ว เรื่องของชัยชนะความสำเร็จ ที่เราจะได้จากการบังคับบัญชาให้ผู้อื่นช่วยเหลือการงานได้อย่างดี แต่ว่าช่วยแล้วเขาได้เงินค่าตอบแทนไม่เต็มที่ หรือตัวเราเองได้รับผลงานจากเขาไม่เต็มที่ พอดาวพระศุกร์ นะเคลื่อนมาจากราศีพฤษภ มาที่ราศีมิถุน นะไอ้สิ่งที่เราจะได้รับเนี่ย คราวนี้มันจะเต็มที่ เพราะดาวศุกร์หมายถึงเงิน ดาวศุกร์หมายถึงความมั่งคั่ง หมายถึงผลลัพธ์ที่เป็นเงินโดยตรงนะ ในเมื่อดาวศุกร์ไปอยู่ที่ใดก็จะมอบเงินมอบทรัพยากรดีๆให้กับที่แห่งนั้น นั้นกลายเป็นว่าตอนนี้ลูกน้องลูกจ้าง นะครับพร้อมรับคำสั่งของเราที่เขาเคยทำแล้วมันไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเพราะว่าทรัพยากรตอบแทนมันไม่อิ่ม มันไม่หนำใจ ตอนนี้ ดาวพระศุกร์มาแล้ว นะเพราะฉะนั้นในเรื่องทางการเงินชาวราศีกุมนี่ใครเป็นลูกน้องลูกจ้าง รายได้อยู่ดีมาก รายได้ที่ได้รับกลับมา พระศุกร์ก็จะบีบบังคับให้เราได้รายได้เยอะๆ เพราะว่าพระศุกร์อยู่ไหนจนไม่เป็นจนไม่ได้ไปอยู่กับใครไปช่วยราศีไหน ราศีนั้นจะมีความเฟื่องฟูเรื่องการเงิน ถ้าคุณเป็นนายจ้าง คำว่าปุตตสภาพนั้นนะถ้าเกิดคุณเกิดในวรรณะสูงเป็นนายจ้างมีบุญบารมีวาสนา ที่จะเป็นนายจ้าง คุณสั่งอะไรลูกน้องลงไปลูกน้องก็ทำให้เกินกว่าที่คุณคาดหวัง คุณคาดหวังว่าเขาทำงานเท่านี้หนึ่งร้อยแต่ก่อนเขาตั้งใจทำแต่มันก็ไม่ถึงร้อย ตอนนี้ดาวศุกร์เข้าประทับที่ตำแหน่งลูกน้อง คุณก็สามารถที่จะได้รับประสิทธิภาพจากลูกน้องเกินกว่าที่คุณคาดหวังที่ตั้งใจไว้ นะบรรยากาศอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้สักพักหนึ่ง เราต้องรีบตักตวงเราต้องรีบหาผู้ช่วยถ้าใครไม่มีนะ นะหรือตัวเราที่แบบว่าคิดจะเปลี่ยนงานอ่าคิดจะเปลี่ยนงานพิจารณาดูเลยว่าเปลี่ยนเพราะเบื่อเจ้านายเบื่อองค์ประกอบการงานที่อย่างเดิมนะถ้าเป็นแบบว่าเปลี่ยนเพราะเบื่อแล้วที่ใหม่รายได้เท่ากันอันนี้อย่าอย่าเปลี่ยน เพราะว่าในดวงดาวมันบอกแค่เงื่อนไขเดียวก็คือเปลี่ยนเพราะที่ใหม่ให้สูงกว่าให้มากกว่าและค่าตอบแทนดีกว่าไอ้อย่างนี้เปลี่ยนได้เลยเพราะดวงดาวเนี่ยบีบบังคับให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นอยู่แล้วสำหรับชาวราศีกุมนะครับ ก็ congratulations ด้วยเลยนะ ดาวมาเอื้อเฟื้อเพราะว่ามันก็เงียบมานานแล้วสำหรับกุมนะมันยังได้รับอิทธิพลดีๆจากพระราหูที่เป็นลาภนะอยู่ก็อันนั้นก็เป็นส่วนดีเดิมนะครับแต่อันนี้มีดีเพิ่มขึ้นมาดีเพิ่มขึ้นมานะถือว่าดีมากนะครับเอาละครับแล้วเจอกันใหม่กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งคอมเมนต์เมาส์กันได้นะครับผมมาอ่านทุกอันนะครับแล้วเจอกันใหม่ทุกใน อี พี หน้าแล้วแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ